ทั้งเก่งมากความสามารถนะฮะ คือการ perform แสดงร้องเพลงเล่นละครเนี่ยแน่นอน ซี-นุนิวล่าสุดขยับตัวจะเป็นเจ้าของค่ายพี่
จะเป็นเจ้าของค่าย มีซิงเกิล มีเดบิวต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะวางแผนเยอะจริงๆงานนี้บอกเลยว่าการเปิดเผยครั้งนี้จะเปิดค่ายเพลงจริงหรือไม่
ครับ
เตรียมเดบิวต์อะไรยังไงหรือเปล่า ถามซี-นุนิวนี่คือที่สุดแล้วคนคนนี้ยอมเชิญค่ะ
ถามครับ
เปิดเป็นค่ายเพลงเรียบร้อยแล้วครับ เป็น ดี เอ็ม ดี Music เมื่อวานก็เปิดตัวไปทั้งหมด สาม คนครับ ก็มีผมนุนิวแล้วก็มีเฮียครับ ใช่แล้วก็มีพี่ทอมมี่อีกคนนึงครับ
ก็ทอมมี่
ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเหมือนแบบที่ผ่านมาเพลงของผมทั้งหมดก็ยังเป็นเพลง โอ เอส ที เป็นประกอบซีรีส์หมดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็น
ศิลปินเต็มตัว
ศิลปินแล้วใช่ครับก็อีกไม่นานอ๋อเดือนหน้าบอกทุกคนไปแล้วนะครับ ว่าเดือนหน้าจะปล่อยซิงเกิลแรกครับ
เป็นศิลปินแบบฝึกหัดแล้วกัน ฝึกหัดครับผมก็ยังต้องฝึกพัฒนาอีกเยอะในตอนนี้ก็กำลังคุยกับพี่ออฟหรือว่าคุยหาแนวเพลงที่ตัวเองแบบชอบว่าจะออกมาสไตล์ไหนครับผม
จะมีโอกาสได้แบบเห็นร้องคู่กันด้วยไหมคะ
ใช่ อุ้ยให้หนูได้ไปเฉิดฉายด้วย <laughs> จริงๆแบบคันปากมากอยากจะ
อยู่ เออ
เออ
spoil
มันมีมันมีอะไรเหรอ
เพลงหนู
เพลงหนู
plan หนูมากแต่แบบ
อ๋อ
คันปากแทน
ก็ติดตามแล้วกันนะคะว่าเขาจะเปิดค่ายเพลงค่ายนี้ชื่อว่าค่ายอะไรใครเป็นศิลปินที่เขาจะนำมาเดบิวต์เขาเปิดเผยมาสามคนแล้วอ่ะต้องติดตามค่ะ
ครับผมแหมพูดชื่อมาแต่ละคนนี่ก็คนใกล้ตัวตื่นเต้นแล้วก็มากความสามารถ
ถูกต้องนะคะ
นะครับ